โอ้โหเฮ้ย ที่นกแม่งโคตรเยอะเลย
โอ้พี่แด้จะล้างรถไปไหนเนี่ย
เออจะไปพระประแดง
เอา
มานานเด้อ
มาสักพักหนึ่งแล้วมาหาพี่เนี่ยแหละ
มาหามาจะไปพระประแดง
ไป อ้าวพี่เช็คดูหรือยังพระประแดงอ่ะพี่
เอามา
เขาไม่ให้ข้ามเขตนะ
ห้ามเขตเที่ยนะ
อ้าวโควิดนะเท่
เอามา
เขาไม่ให้ข้ามเขต
กูก็เนี่ยกูจะหนีโควิดจากกรุงเทพไปอยู่พระประแดงในบ้านเกิดกู
อ้าว โธ
ไม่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 ฟังไม่ฟังไม่ฟัง
่ ไม่ฟังได้ยังไง
ต้องไปต้อง ต้องไปในวันนี้เลย
แล้วพี่เช็คก็ยังอ่ะ
เช็คอะไร
เช็คว่าเขาให้เข้าหรือเปล่า
มันจะมีอะไรหนักหนา
อ้าว ไม่ได้มีหนักหนาหรอกพี่จะไปต่างจังหวัดหรือจะไปไหนเนี่ย
ก็ไปพระประแดงไงไปหาญาติแล้วก็จะไปอยู่นู่นเลยไปทำสวนทำไร่ไง
ก็ ก็ต้องเช็ค ทำสวนทำไร่
อืม
แล้วที่นี่อ่ะ
ที่นี่ก็ปล่อยไว้มันไม่มีใครจะจัดงานพ่อจัดงานเหรอ ชิบหาย ยืนคุยสามคนยังติด กรุงเทพพันพันคนวานเนี่ย
เออใช่กรุงเทพพันกว่าคนน่ะ
แล้วซอยนู้นนะที่มีอ่ะ
อืม อ่า
เมื่อคืนมีอีก
อ่า
ซอยสามอีกโอ้โหไอ้กูจะบ้าตาย
แล้วที่นู่นนะคิดว่าจะไม่มีเหรอพี่
ก็หลบหลบหลบเลยหลบหลบ
หลบไม่ได้
ทำไมหลบอยู่ในสวน
พี่ต้องเช็คไว้ก่อน
เหรอ
อ่า
โอ้ยจะล้างรถแล้วด้วย
ล้างก็ล้าง
ตกลงมันจะไปลำบากนะ
ลำบาก
ที่นู่นหนักไอ้ไม่ใช่หนัก
แล้ว แล้วแมสนี่อย่าลืมนะ
ทำไม
ถ้าลืมแล้วเขาปรับนะสองหมื่นเลยนะพี่
นี่นี่นี่ใส่ไว้นี่
ใส่ใส่เขาให้ใส่จมูกไว้ใส่คาง
อ๋อได้ผิดสองหมื่น
อ่า
หลีกหลีกรถครับพี่ครับ
จริงๆเลย สวนที่นี่ก็มีจะไปพระประแดง
อ๋อมันมันเยอะใช่ไหม
เยอะ
งั้นยังไม่ไป
เนี่ย ยังไม่ไปแล้วทำไงเนี่ย
ก็เดี๋ยวจัดจัดนี่ก่อน
โอ้โห อันอันนี้ขยะหรือรถเนี่ย
รถ
รถ ทำไมเหมือนขยะ
<laughs> คือคือขี้เกียจเอาเข้าบ้านไง
เหรอตายแล้วพี่เอ้ย
ไม่เป็นไรแล้วไม่ไปก็ไม่ไป
น่ะ
อยู่แม่งเนี่ย มีน้ำปะ
น่ะ มีมีของเล่นเยอะนะพี่เนี่ย
ของเล่นเยอะ
โห แล้วก็จะไปพระประแดงตายฮะ
ก็
จะไปต่างจังหวัดไปไหนต้องเช็คดูให้ดี
เหรอ
เออต้องโทรไปถามเขาก่อนว่าจะให้เข้าไหม
อืม
จะต้องให้สอนอายุก็มากแล้ว
อายุมาก ผมพูดถึงอายุมากตอนนี้คนอายุมากนะ
อืม
ไปเลยวันนี้ยังไม่ซื้อไป ไปเลยนะวันนี้ยังไม่ซื้อ
นะ คนคนบ้า ไปแล้ว